น้ำนี่น้ำธรรมดานี่บ่หรือน้ำหยัง
น้ำทาดีแท้ต้องใช้น้ำยามันแหละ
เรียนก็อยู่นี่
นี่น้ำมันเครื่องเนี่ยมันสิดูระดับนี้เด้อน้ำมันเครื่องเด้อ
เอาจนอยู่นั่น
ถ้า แม่นถ้าลดลงมานี่ก็ถือว่า
ต้องเปลี่ยน ต้องเติม
ต้องเติมบ่เติมก็ต้องมีบนหัวบนซึมประมาณนี้ต้องกวดสอบว่ามันเป็นน้ำหยังเนาะแต่ต้องได้เปลี่ยนเบรกกับเบรกก็บ้างเลย
กับเอาเพิ่นเปลี่ยนให้บ่มื้อน่ะ
กับเบรก กับ
มันมีทางหน้าบ่ แต่ว่าแอร์นี่มันเย็นได้แต่ส่ำนี้บ่มันสามารถเย็นได้กว่านี้อีกบ่
สบายดีพี่น้อง ขอฝากช่องหน่อยเด้อ ชื่อช่องแดนเมืองชลเนาะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
เนาะส่องน้องแดนเมืองชลเนาะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้เฮากะสิเข้าสวรรค์เนาะพี่น้องหรือว่าเขาไปเอาหนังสือรถคือที่จริงมื้อนี้แผนก็คือจะเตรียมตัวเรื่องเอกสารแล้วก็ เช็ครถแล้วก็เตรียมแนวอยู่แนวกินมื้ออื่นเฮาสิเดินทางไปบ้านดอนม่วงเนาะพี่น้องแต่ว่าพอดีว่า อันนั้นนะ
เขาตายหรือเขาลง
ทางศูนย์รถเพิ่นโทรมาบอกว่าหนังสือรถของทิพย์ได้แล้วเนาะก็คือมื้อนั้นเฮาได้มานี่ยังบ่ครบก็คือได้อันน่ะกวดกาเทคนิคแต่ว่าเป็นแบบติดแว่นแต่ว่าหนังสือกวดกาเทคนิคหั้นบ่ทันได้มื้อนั้นเพิ่นไปเสียให้ละ อิหยังระบบเขาเจ้าบ่ได้อิหยังนี่แหละเนาะแล้วก็เลยบ่ทันได้แล้วมื้อนี้หั้น
นี่อยู่ในเรื่องแนวอันไปก็เอาแต่อันเก่า
เพิ่นให้เขาไปเอาก็เลยว่าจะเอารถไปเช็คพร้อมเลยเนาะพี่น้อง
ขนาดจะมือได้ซะ
ขนาดมื้อนี้แหละเขาโทรมาบอกมื้อนี้ เขาโทรมาบอกให้เขาไปเอา นี่เขาก็เลยจะไปมื้อนี้เลยเนาะพี่น้อง
อากระโทรมามื้อนี้
อัดกันคือเก่าพี่น้อง
อัดก็คือเก่า
วันนี้ตะกี้ครับไปหานังกันสี่คนวันนี้สองสี่ห้าเพิ่มมาคน
ที่จริงมีไอ้แก้วนำแต่ว่าอันนั้นน่ะ
ไปบ่ได้มันไล่คน
เพิ่นยอมแพ้มันอัดกันโพดเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือฮอดเมืองจำพอนแล้วเนาะพี่น้องก็คือฮอดเขตต้นตาลเนาะซึ่ง จากบ้านเฮามานี่ก็คือ42เอ้ย22กิโลเมตรเนาะ ฮอดบ่อนวงเวียนกอกหั้น เนาะพี่น้อง พอมาฮอดหลัก35ว่าถ่ายต่อแต่ว่าลืมแล้วเนาะตอนนี้เราก็จนฮอดสะหวันนะเขตแล้วก็กำลังสิฮอดบ่อนเช็ครถแล้วเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ไปส่งอีแม่เพิ่นลงไปซื้อเครื่องอยู่ตลาดแล้วเนาะเราก็เอารถไปเช็คท่าเพิ่นแล้วแล้วก็จึงมารับเพิ่น มื้อนี้ ครูสมางครับเนาะแม่จึงมานำคันทิพย์ครับหาแม่บ่มา
งานเดียวกันจ้ะ
หานเดียวกัน
สิ่งบริการ
หานนี่รถคนเขาดีดีเด้มื้อนั้นก็ เต็มอยู่ มันได้ขายอีกแล้วบ่ คนเก่าหรือคนใหม่นี่
เบรกมันบาง
ฮะ แล้วก็อ้ายเบิ่งอันนี้ให้เฮาแหน่ มื้อนั้นน่ะไปขี่รถอันนั้น ยากมันอยู่ไสก็อันนี้นี่ อันนี้ต้องเปลี่ยนบ่ซ้ำนี่ ไปขี่อันนั้น
ต้องเหยียบอันนั้นทอได้ไงเนาะ
แม่น จอดอยู่ปั๊มน้ำมันหั้นนะแล้วเฮาอันสิโค้งหั้นแล้วเฮากะบ่วิดหั้นนะ เคยขับรถหัวสั้นบ่แล้วมาขับรถหัวยาวแล้วมันนั่นนะ โหบ่ถือ อันนี้น้ำแอร์บ่หน่อย อันนี้ต้องเปลี่ยนแล้วแม่นบ่หรือยังได้อยู่
ยังได้อยู่คันนั้นก็ได้
มันอยู่ทางข้างแม่นบ่
อยู่ทางข้างทางนี้แถวนี้เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยน
อ๋อ
ตัวนี้มันหนาอยู่
แต่ว่าอันนี้ยังโอเคอยู่บ่ยัง
ยังได้อยู่
แล้วก็เฮาอยากอันนั้นเพราะว่า
น้ำยังย่อยลงนี่
อยากให้แนะนำวิธีแบบว่าก่อนออกรถแต่ละเทื่อเราต้องเบิ่งตัวใดแหน่เพราะว่าเราก็ บ่ค่อยรู้เรื่องรถหั้นนะแล้วบัดนี้หั้นต้องได้ดูแลเองแต่ก่อนมีน้องชายแต่แยกกันไปเวียกแล้วก็บ่ค่อยรู้จักรถ
โอ้ ก็กวดน้ำกวดลิ้นนี่แหละธรรมดามันก็นี่เด้อคือตัวนี้แล้วมา
โดยเบิ่งเดี๋ยวขอติดไมค์หน่อย
ติดกับอะไรบ่
ได้บ่ได้ อ่ะอยู่ไสเบิ่งอะได้ แต่ละมื้อก่อนออกรถนี่เราต้องกวดตัวใด
ลองรถก็กวดเบื้องน้ำมันเบื้องต้นก็ น้ำก็กวดอยู่นี้เนาะ
อ่ะกวดอยู่นี่เนาะ
นี่ เดี๋ยวนี้น้ำระดับน้ำของมันสิตกประมาณนี้ นี่โอ้หักดำมาเลยนี่บ่เห็นเลยเนาะ
แต่ว่าเพิ่นว่าเปลี่ยนให้ใหม่หมดแหละบ่แม่นบ่มื้อนั้นน่ะ
เปลี่ยนน้ำซื้อที่บ่ นี่น้ำมันก็ปกติอยู่เห็นบ่ซองมันนี่ก็ได้
อันนี้อันน่ะเฮาอันน่ะคันสำได้มันจึงบกนี่กายตัวนี้บ่
แม่นเขาจะมันตะกายลงมาพี่มันตั้งบกแต่ว่าอยู่ในระดับนี้ถือว่าธรรมดาเด้อ
โอ้ น้ำนี่น้ำธรรมดานี่บ่หรือน้ำหยัง
น้ำถ้าดีแท้ต้องใช้น้ำยามันแหละ
มีน้ำยามันบ่
แม่นสิมีน้ำยาหมอน้ำ
แล้วก็อันจัดให้เลยเนี่ยเด้อ
โดยตัวนี้ลิ้นในกวดอยู่นี้นี่
เรียนก็อยู่นี่
นี่น้ำมันเครื่องเนี่ยมันสิดูระดับนี้เด้อน้ำมันเครื่องเด้อ
เอาจังอยู่นั่น
ถ้า แม่นถ้าลดลงมานี่ก็ถือว่า
ต้องเปลี่ยน
ต
ต้องเติม้
องเติมบ่เติมก็ต้องมีบนหัวบนซึมประมาณนี้ต้องกวดสอบว่ามันเป็นน้ำหยังเนาะ นี่ระดับมันตรงนี้ตัวนี้
อันเมื่อกี้เอาขึ้นมานะเพียงได้ซะ
ก็เพียงอยู่เพียงระดับได้ระดับมันอยู่ในนี่ปกติอยู่
เพียงเลย อ๋อต้องกวดตัวนี้ทุกมือเลยคันเฮาสิไปไสแม่นบ่
แม่น ก็บ่ถึงขั้นว่าทุกมื้อนะถ้าว่ารถเฮาสภาพปกติเฮาก็บ่ต้องกวดมันเนาะ มันก็โดนๆ 3-4-5 มื้อที่กวดเทื่อนึงก็ได้นะถ้าว่าเฮาสิเดินทางไกลเฮาก็กวดแล้วก็เป็นการดี
โอเค
มันต้องอยู่ระดับนี้ คือน้ำมันเบรกอะ ปกติของมันอยู่ชั้นนี้เนาะ
อันนี้น้ำมันยังก็
ตัวนี้น้ำมันเครื่องเลย
น้ำมันเครื่อง
แม่นตัวนี้น้ำมันเบรก
ตัวนี้หม้อน้ำตัวนี้น้ำมันเบรก
โอ้น้ำมันเบรกเจ้ามันหัวอยู่นี้นี่เพราะมันยังบกนี่
ใช่ โอ้ฮานะเบิ่งให้แหน่
นี่มีบนหัว
มันเฉพาะมันจึงแจ้งเตือนขึ้นมาเนาะ
มันหัวอยู่นี้
มันหัวน้ำทรายบ่หรือหยัง
บ่มันมีโอลิงมันอยู่ในนี่มันจ่อยนี่แต่มันไม่ซึมบ่นี่
โอลิงจอย
เดี๋ยวเราจะเบิ่งคืนให้
โอเค แล้วก็แอร์มันบ่อยากเย็นทางล่างน่ะ มันต่ำบ่ฮอดบ่นั่นแหละ
บ่
และอันนี้ได้อ้ายปกติมันรถทุกคันมันต้องมีอันหิวบ่ข้างคนขับคือบ่มีใส่ให้ได้บ่
ข้างคนนั่นบ่มีไดตัวนี้
ต้องบ่มีบ่
บ่มีมีแต่ข้างนี้ปกติมัน
โอ้เวลาสิปรับบ่มันบ่มีอันดึง
บ่ปกติบ่มีข้างนั้นบ่มีมีแต่ข้างนี้
อืม
ทุกคันเป็นคือกันหมด
เป็นบ่
มันจะมีแต่ข้างนี้ข้างคนขับบ่มี
อืม
ถ้าตัวสูงมันสิมีอยู่นี่นำนี่
แม่นๆเคยเห็น
ตัวที่ต่ำถ้ามันจะมีแต่เบื้องนี้ทางหลัง แนวมันตัวนี้
โอเค แล้วก็อิหยังเนาะตัวใดที่บ่ได้ แอร์นี่ปกติมันต้องเย็นติทางล่างนี่มันบ่มีทางออกไปบ่มันบ่มีรถคือรถอันวีโก้รุ่นนั้นน่ะมันสิมีทาง
มันก็ เย็นอยู่เลยบ่มีทางออกเลยมีแต่ทางหน้าเลย
มันมีทางหน้าบ่ แต่ว่าแอร์นี่มันเย็นได้แต่ส่ำนี้บ่มันสามารถเย็นได้กว่านี้อีกบ่
เบิ่งลองมาก่อน
เพราะว่านั่งทางล่างนี่ร้อนร้อน ฮะ แม่ก็
โทรศัพท์
บ่แม่นไว้แถวนี้บ่
โอ้ย
นี่ให้เพิ่นกวดเช็คเบิ่งให้เนาะพี่น้อง
มีช้างอันนี้
หือ
<laughs>
ให้หยังก่อน
ตัวกองมันตันมันเปื้อนแป๊บหนึ่งเด้อ
ฮะ
ตัวกองมันเปื้อน
เครื่องกรองเปื้อน โอ้แล้วมันเฮ็ดให้บ่เย็นแม่นบ่
แม่
ทางล่างนี่นางนี่มันร้อนร้อน แต่ว่าทางหน้านี่เย็นอยู่หักบ่ถึงกับเย็นหลายหั้นน่ะ
เบิ่งเด้อเอามือมาใส่เนาะ
เย็นบ่
ลมมันสิแห้งกว่าเก่าแล้ว
อืมไข้แน่
ตัวนี้
อันล่ะเพิ่นบอกว่าเวลาเราเปลี่ยนหม้อกรองหั้นต้องเปลี่ยนพร้อมน้ำมันเครื่องบ่
แม่นทุกเทื่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยนหม้อกรองน้ำ
อืม แต่ว่าอันนี้นี่เพิ่นเปลี่ยนให้เราแล้วติน้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว มาเปลี่ยนให้เปลี่ยนหม้อกรองก็เปลี่ยนให้แล้วน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้ว
จักยังอีหยังอีกเนาะ บ่ได้จดไว้ตอนมาแต่ว่าน้ำมันเบรกมันสิบ่ขึ้นแล้วแม่นบ่คันอ้ายแปลงตัวนั้น
บ่แปลงตอนนั้นแหละก็เซาแล้วมันก็หยุด แต่ต้องได้เปลี่ยนเบรกกับเบรกก็บางเลย
อืม กับเอาเพิ่นเปลี่ยนให้บ่มื้อน่ะ
กับเบรก ก็บ่ฮู้ว่าคือกันเดี๋ยวไปเช็คเบิ่งคืนอีกวันนึง
เพราะว่าเพิ่นว่าให้แม่นแต่ว่าโตกาเบรกนี่ข้อยสิลงปากเซต้องได้เปลี่ยน
แม่
แต่ว่าคือว่าเพิ่นว่าสิเปลี่ยนให้หมดมื้อน่ะคือบ่ได้เปลี่ยนให้เราแหน่ซะ น้องชายเป็นคนเช็กนำนะ
บ่ แต่ว่าแล้วเปลี่ยนกาเบรกเพิ่นเปลี่ยนตัวใดข้อยก็บ่เข้าใจคือกันมื้อนะเดี๋ยวเฮาสิเปลี่ยนขึ้นให้บ่ยากดอก
โอเค
เฮาสิเบิ่งตัวนี้แน่
โดย
เฮาสิเฮ็ด
เบิ่งให้แหน่เพอผู้หญิงขี่ก็สิบ่ค่อยรู้ปานใด
<laughs> เลย
แต่ว่าใช้เวลาโดนบ่
ก็จะโดนเติบประมาณชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้นะชั่วโมง 2 ชั่วโมงแหละ
โอเคได้
ตัวนี้เป็นค่าทางเขาเสียหาย อันเขาขออัน
โอเค
ปึ้มเหลืองก่อนได้บอกเขาว่าอันยังพันได้โอนสื่อลูกค้าเขาต้องเอาไปโอนสื่อลูกค้าก่อนเมื่อไหร่เขาได้บอกให้เด้
โอ้ อันนั้นปึ้
หลังจากเขาโอนสื่อลูกค้าแล้วแล้วเขาจะ
มกวด บ่ได้มีเป็นปึ้มบ่กวดกาเทคนิคนี่ เอ้ย
บอกแล้ว
มื้อนั้นคือบ่ทันได้นะกวดกาเทคนิค
เทคนิค หายแล้วเทคนิคยังแต่ขาทาง
เทคนิคหายแล้วบ่
นี่แต่เอารถไปเช็คให้เด้อ
โอเค อ่า อันนี้เนาะ
เออเอาขอปึ้มตัวนี้คืน
ตอนนี้ต้องส่งคืนบ่
เนี่ยเทคนิคเห็นหายแล้ว
โอ้มันเป็นแบบนี้บ่บ่ได้เป็นปึ้มบ่
แม่น มันจำอยู่นี่
โอ้แต่ว่าเรายังบ่ทันได้ก๊อปปี้ไว้ได้ซะตัวนี้
จำอยู่นี่
ก๊อปให้ได้บ่
โดยสิก็ค่ะ เดี๋ยวเอาไปกรอบให้เดี๋ยว
เอาธงครูสมัครลงมา
ไปแกะเองก็ได้ ถ้าแกะเองก็ได้
โอเค แอร์ก็เย็นเนาะ แอร์เย็นเด้ ฮะ เออ
แอร์มันเย็นแล้ววันนี้
แอร์เย็นแล้ว
กองมันตันไม่ใช่ดอก
เบรกอันน่ะกับเบรกเปลี่ยนแล้วบ่อ้ายเปลี่ยนแล้วเนาะ โอเคเย็นอีหลีบัดนี้ หนาวโลด อันนี้ต้องทางล่างเนาะสองอันนี้ เย็นบ่ตายเย็นกว่าเก่าเนาะ มื้อนี้หันเอารถมาอีหยังก็เฮาเขามาเอาหนังสือเนาะ คิดว่าหนังสืออันอีหยังก็ เทคนิคที่แท้เพิ่นให้แล้วเทคนิคอันมาเอาอันอีหยังก็ค่าเสียค่าทางเนาะเพราะว่าเสียค่าทางครั้งแรกนี่ต้องเสียกับตำรวจเนาะครั้งที่สองเราสามารถเสียผ่านธนาคารหรือว่าผ่านบัญชีได้เลย แล้วก็มื้อนั้นหันเพิ่นไปเสียให้แล้วระบบเขามีปัญหาบ่เสียบ่ได้ก็เลยแบบว่า ได้มาเอาอีกเอ้า แต่ว่าเบรกมือมันคือยังเตือนขึ้นมาอยู่ ใช่บ่ ใช่แล้วไปใช่ละก็คือมื้อกิน
ข้างหลัง
เออเอาเบรกมือคือยังเตือนขึ้นมาอยู่ซะ
ไฟเบรกมือนะ
แม่น
กดพดมันได้ทำดึงอีกเลย
เขาดึงมันก็ขึ้นบ่
เขาดึงแล้วขึ้นไหน นี่ฮะ
เออเออ
เขาต้องเอาลงมันจากเศร้าเลยเขาดึงก็ขึ้นมา
อ่า โอเค แสดงว่าเช้ามันแค่ขึ้นเวลาดึงซื่อเนาะ
แบบประตูแหละ แล้วแบบประตูให้แล้วห้ามปิดประตูกันมันก็ลงมา
โอเค ขอบใจหลาย
โอเคโอเค
หมดแล้วแหละเนาะ จื้อยังอีกบ่ได้โน้ตไว้มาแล้วก็บ่จื้อ โอเค มาขอบใจหลาย เห็นพี่น้องถามมาเนาะว่าราคารถวีโก้มือหนึ่งแล้วก็วีโก้มือสองปี2021เท่าใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะลองไปสอบถามทาง ร้านเพิ่นเบิ่งเนาะถ้าได้มื้อนี้ก็มาฮอด อิหยังก็อานา ศูนย์รถแล้วเนาะสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเห็นครูสมางก็อยากเบิ่งแล้วก็รู้สึกว่ารถมาหลายกว่าเก่านะพี่น้องอันนี้ก็คือสิแม่นมาใหม่แม่นบ่ งามอีหลี งามแฮงว่าตาย เปลี่ยนเอาคันนี้บ่ <laughs> มีแต่คันนั้นน่ะเนาะ พี่อันนี้ก็งามงาม อันนี้ก็งาม คักบ่ แต่ว่าพี่น้องว่าเอาคันสูงค่ะมันลำบากในเวลาขนเครื่องขึ้นนะเอาคันเตี้ยดีแล้ว
อ๋อคันสูงก็ได้ยกได้
หัวธรรมดาค่ะ
คันสูงก็ได้ยกได้
<laughs> ยกได้เนาะ
อ่ะแดนลองเบิ่งดูว่าตัวมักคันใดแล้วก็ลองสอบถามราคาเบิ่งเนาะไป
มาคัน
หาคันนี้
เรื่องมักคันนะ
อันนี้นี่ปีได้ปะ อันนี้นี่รถปีได้
ตัวนี้เป็นปี15
โอ้สอง
คักเนาะ
งามเนาะ มันสูงนะ มันสูง
สูงเลยอะนางเอ้ยนางพอดีเพียงคอ
จักแสนตัวนี้
ตัวนี้เหรอราคาเอื้อนอยู่ประมาณ950,000
950,000
ป้อ
อันนี้รถรุ่นสูงหรือรุ่นกระเทยรุ่นสูงบ่
รุ่นสูง
จักนี่จักเท่าใด3,000บ่หรือ2,500
ป้อใหญ่คักได้จับมันก็เต็มไม้เต็มมือ
นั่นแหละมันจะต่างกันแม่นบ่ เก็บอาการเนี่ยแดน
เอาจับมันจะ
หรือว่าสิย่างเมื่อ
หรือว่าจะหยัง
ฮะ
ขึ้นคือเก่า
กระเทย
เป็นเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้
ใหญ่ลิ
รุ่นกระเทย
รุ่นแบบกูนี่ก็มี
อันก็เข้ามาใหม่เลย
รุ่นแบบคู่สมางก็มีนะ
รุ่นแบบสมัยก็มีรุ่นกระเทย
อันนี้งามแฮงรู้สึกว่ารถมาใหม่งามหลายเนาะ
คักได้ฮะมุงจับอะไรเงี้ยค่ะ
คักบ่
คักกอแซน
โอ้เฮากัน
โตกับพรละแดน
ป้า
เดือนละแสน
เงินเดือนเท่านั้น3 ล้าน <laughs> รถ
ว่าคันรถคันนี้นี่ผ่อนนี่ประมาณ
900,000
อย่างต่ำนี่ประมาณเดือนเท่าใดนี่
ยังตามอะ
แม่น
มีแต่อีกฝั่งลูกค้า
อิงตามลูกค้า
เนาะดู
โอ้เบาะนี่คักเนาะดังเนาะ
ยิงตามเราจ่ายเงินก่อนแม่นบ่
เบิ่งออกดูมัน
อ๋อคันสมมุติจ่ายน้อยก็เสียแต่ละเดือนก็คือ
คักได้ไอ้นางเวนนี่ไอ้นาง
แม่นถ้าว่าเราจ่ายหลายมันก็สิเบาแต่ละเดือน
คักเนาะ
อืม
คักอีหลีอันนี้ค่ะ
จ่ายน้อยก็
ผนังมันสุดแข็งสุดข้านะคะแบบมันอยากตาม
ปีใดก่อนรถ
ปี 2015
2,000
19
ซื้อให้รถคันนี้เป็นของขวัญในปีใหม่
เท่าใดเนี่ย คันอันสดนี่เท่าใด
อา คันนั้นก็สิเป็นของสำอางแบบเดียวกันบ่
ซื้อสดบ่ 950,000
ราคาเดียวกันเลยนะ
ราคาเดียวกันมีแต่ค่าผ่อนหั้นคือบวกดอกเบี้ยขึ้น
คือรถ บ่แม่นแต่ดอกเบี้ยนี่สิเป็นพวกกะอันเขาเจ้าไฟแนนซ์ได้
เฮ็ดอาหารสุ่มไก่
รถรุ่นนี้บ่มีแอร์ออกข้างล่างบ่
คักเนาะ
ร้านสุ่มไก่
มื้อนี้ที่เขามาก็คือเขามาเอาใบเสียค่าทางเนาะแล้วก็เอารถเขามาเช็คพร้อมเพราะว่าไฟเบรกรถที่มันแจ้งเตือนขึ้นมาซึ่งเมื่อก่อนให้น้องชายหั้นเอาน้ำมาเติมใส่ตืมแล้วเนาะแต่ว่ามันก็ยังแจ้งเตือนมาอีกเอาเขามาอู่แล้วเพิ่นก็จึง ฮู้ว่ามันมีบ่อนรั่วเนาะซึ่งได้เปลี่ยนโอลิงให้ใหม่แล้วแล้วก็ให้เพิ่นเบิ่งแอร์ให้พร้อมเพราะว่าแอร์หั้นบ่อยากเย็นปานใดเนาะทางหลังมันอยากร้อนแล้วเพิ่นเบิ่งก็คือมันมีบ่อนเปื้อนบ่อนตันเนาะเพิ่นก็ เบิ่งให้ละแปลงให้ละเย็นดีแล้วเนาะแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือกาบเบรกมันเหี่ยนแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยแบบเปลี่ยนให้ฟรีเนาะแล้วก็พอดีเพิ่นก็ เจ้าของร้านใจดีสุดๆเนาะพี่น้องเพิ่นว่าทิพย์เคยมาถ่ายคลิปร้านเพิ่นแล้วมีคนเขามาซื้อรถเนาะเพิ่นก็เลยแบบว่ามื้อนี้หั้นกินน้ำเพิ่นก็บ่ให้จ่ายเนาะฟรีแล้วก็กาบเบรกเพิ่นก็เปลี่ยนให้ก็เปลี่ยนฟรีเนาะพี่น้องแล้วก็แถมน้ำมันน้ำหม้อกรองแถมน้ำมันน้ำหม้อน้ำให้พร้อมเนาะฟรีเนาะพี่น้องแล้วก็ให้เติมน้ำมัน300,000เนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าของร้าน แล้วก็ในเทื่อนี้ก็ยังบ่มืดเนาะพี่น้องคลิปซึ่งจะพาพี่น้องรอเบิ่งศูนย์ที่ว่าพี่น้องถามทิปเขามาหลายเกี่ยวกับรถก็เลยจะอัปเดตให้เบิ่งในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สบายดี